เบ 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 เร็ว the gate open now everybody come Come เบ เบ Come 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 เบ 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 Come here Come here เบ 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 Come Okay go เบ เบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก โอเค เบ๊เบ๊ เบ๊เบ๊ Twenty-six. Come Bear. Oh, still have some. I heard some noise there. I heard the noise there. Twenty-six should be okay. Oh, she come back.
วันนี้โอกาสดีแดดดีแล้วก็เราสะดวกเราพาบรรดาน้องแกะที่อาศัยอยู่ในโรงนาออกไปในฟาร์มกันค่ะ ในฟาร์มเพิ่งจะตัดหญ้า เราก็เลยพาน้องแกะออกไปหากินหญ้าเขียวๆ และที่สำคัญในโรงนาของเรา หญ้าเขียวๆแทบจะไม่มีให้กินแล้วค่ะ สงสารน้องแกะ ก็อย่างที่เคยบอกแหละ น้องแกะนั้นไม่ใช่ของเรา แต่เราให้มาเลี้ยงในที่ของเรา เป็นของลูกเขยกับลูกสาวคุณลุงค่ะ ซึ่งบ้านเขาอยู่เลยไปอีก วันนี้เราก็เลยพาบรรดาแกะออกมาหากิน พวกเขามีความสุขกันมาก ตื่นเต้น บางช่วงก็จะพากันวิ่งหางแกว่งกระด้งกระด้งกระดง ก้มหน้าก้มตากิน แล้วก็แวะไปที่ริมรั้ว ได้กินหญ้าเขียวๆแบบนี้ ก็เหมือนเรานั่นแหละ ที่ได้กินของอร่อย ของที่ถูกใจ ของที่ อือหือ อยากกินเลย เหมือนป้าอ้อยอยู่ที่เนี่ยแหละ แล้วก็อยากกินอาหารไทยนั่นแหละ พอได้กิน บางครั้งกินจนลืมตัว กินจนเต็มท้องเกินไปก็มี แกะเขาก็เหมือนกัน เวลาที่เขาได้ออกมาสัมผัสกับต้นหญ้าเขียวๆ เขาก็จะมีความสุข ในโรงนาน่ะ ตอนนี้ต้นดอกไม้กำลังกระจายกันอยู่ทั่วไป ทำให้ต้นหญ้าไม่มีโอกาสจะได้ขึ้น แล้วเวลาบรรดาสัตว์ในฟาร์มเขากินหญ้าเนี่ยนะ เขาจะกินกันเป็นชั่วโมงทีเดียวกว่าเขาจะอิ่มกันน่ะ เราสองคนถ้าไม่ได้ออกไปต่างรัฐ ไม่ได้มีธุระไปไหน เราก็จะว่างและก็สะดวก แล้วก็เต็มใจที่จะพาเด็กๆ เราถือว่าเราได้ทำให้พวกแกะเขาได้กินอิ่ม ให้เขาได้มีความสุข แฮมมี่ก็พลอยมีความสุขไปด้วย แฮมมี่ก็ออกมาช่วยนะ ออกมาเฝ้า พอน้องแกะเดินเลยพื้นที่ที่เราอนุญาต เราก็จะใช้รถ เอ ที วี นั่นแหละ ขับไปดักเขา พอเห็นดังนั้น แฮมมี่ก็จะวิ่งไปช่วย ไล่พวกเขากลับมา และทุกครั้งที่เราพาออกมาที่นี่ เราก็ต้องเฝ้า เพราะว่าอันเนี้ยเป็นฟาร์มที่มีต่อรอยต่อ เอ่อ ไปกับอีกผืนใหญ่ๆ อีกด้านขวามือซึ่งยาวไกลออกไปอีก เราไม่ได้กั้นรั้วไว้ เพราะฉะนั้นหากเผลอเนี่ยก็จะเดินไปเลยออกไปไกลนู่น แล้วฟาร์มส่วนนู้นก็กว้างมาก เราคงไม่มีโอกาสจะไล่เขากลับมา แต่เผลอไม่ได้ก็มุดรั้วข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้าน ซึ่งป้าอ้อยก็หาวิธีด้วยการไปตัดเอาพวกหนามกุหลาบป่า แบล็คเบอร์รี่ มาวางวางวางไว้ ก็ยังเผลอไม่ได้ เผลอก็มุดไป แต่เวลากลับมาเริ่มลำบากแล้ว เพราะว่ามีหนามเนี่ยอยู่เต็มรั้วไปหมด เชื่อว่าเขาก็จะได้บทเรียนนะ เขาเรียนรู้เป็น เขารู้ว่ามีหนามอยู่ เขาก็จะไม่ออกไปที่ฝั่ง ที่ของเพื่อนบ้านกัน ในส่วนของเพื่อนบ้านเอง ตอนนี้ก็เพิ่งจะตัดหญ้าไปเหมือนกันเพื่อทำเฮเบล แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยบรรดาสัตว์ในฟาร์มของเขาออกมากินหญ้าด้วย นี่แหละชีวิตส่วนหนึ่งของเราชาวฟาร์ม เราจะเรียกว่าเราเป็นชาวฟาร์มก็ใช่ที่ เพราะป้าอ้อยกับลุงไม่ได้มีฟาร์ม ไม่ได้ทำฟาร์ม คุณลุงบอกว่าภาระทั้งนั้นเลย หากเรายังมีเรี่ยวแรงมันก็ไม่เป็นไร แต่หากเราจะเดินทางไปไหนเมื่อไหร่ ถ้าหากเราจะต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เลี้ยงวัว เราก็จะต้องห่วงพวกเขา ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่แฮมมี่ตัวเดียว แล้วเราก็ไม่ได้ห่วงมาก เพราะเราทำที่ให้อาหาร ให้น้ำ และแฮมมี่เองก็เป็นหมาที่เมื่อไปไหนก็จะกลับมาบ้าน เขามีชีวิตอิสระกว่าหมาหลายๆบ้านที่ถูกล่ามโซ่ไว้ตลอดเวลา หรือขังไว้เฉพาะในบริเวณบ้าน เราจะได้รับโทรศัพท์บ่อยๆว่าหมาของคุณไหม หมาคุณหลงมานี่ เพราะเรามีแท็กที่มีป้ายชื่อของแฮมมี่และเบอร์โทรศัพท์ของเรา และที่สำคัญแฮมมี่ก็ฝังไมโครชิปเรียบร้อย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เวลาที่เราไปไกลๆค้างคืนค้างวัน ก็จะส่องกล้องเปิดกล้องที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  ซี ซี ที วี ดูว่าแฮมมี่อยู่ไหม
Stop.
กันเกือบทุกวันประมาณวันละสองครั้ง จนกว่าฤดูหนาวจะมาหรือจนกว่าเราจะไม่สะดวกที่จะพาพวกเขาออกมา เพราะเดี๋ยวฤดูหนาวทางลูกเขยคุณลุงก็จะเอาฟางแห้งไปไว้ที่โรงนา พวกเขาก็จะได้กินเฉพาะหญ้าแห้งเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะเข้ามา แล้วเดี๋ยวมาฟังกันนะ ตอนจบเนี่ยมันน่ารักนะ เรามีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราสองคนทำอยู่ประจำให้ทุกท่านได้ชมด้วย ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะคะ บายบาย แล้วเราเจอกันใหม่นะ
Shine under the cloud.
They are very happy. They run, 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 run.
Mm-hmm.
Baby, baby, baby. สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ ไป go back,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  go back. Come on, boy.
<laughs> They go back. They said, it's still open. It is still open. <laughs> The back one said, oh no, it's closed. They go back. <laughs> Okay. Later, baby. Ah, they said, ah.